ผสมตอนเย็นมามันเห็นมันยังค่อนข้างจะสดนะคะ ก็เลยผสมนิดนึงอยากได้ฝัก นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม เต็มไปเลย นี่ ก็จะกระจายออกไปทั่วๆไม่ติดกันนะคะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใส่วันที่ด้วย เออเดี๋ยวไปดูกับ เออ เต็มถังเลย กว่าจะโตนะไม่ใช่ พอฝนเริ่มมาสีสับปะรดสีก็เริ่มจะออกสีแล้วนะคะพวกนี้ก็จะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดเองที่สวนเนี่ย เนี่ยพวกนี้ยังเล็กๆอยู่ยังจะเขายังเขียวยังสียังไม่ออกนะคะก็จะประมาณพวกที่เห็นสีออกนี่ก็ประมาณปีกว่าๆนะคะได้ปีไม้ปีกว่าแล้ว พวกนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะจะไม่ ไม่มีชื่อนะคะเป็นไม้ไฮบริดนะคะเออพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นกระถางหกนิ้ว นะคะจากสี่นิ้วเริ่มโตแล้วก็ จะเปลี่ยนไปเป็นหกนิ้วช่วงเปลี่ยนไปเป็นหกนิ้วนี่จะไม่อัดปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยนะคะช่วงนี้เขายังต้องการอาหาร เพื่อการเจริญเติบโตเขาอยู่เนาะ ทีนี้เราต้องการจะให้มันไม้เข้าฟอร์มไม่ให้ไม้ยืดเราก็จะงดปุ๋ยนะคะให้ใบเขาเริ่มกระชับ นะคะกระชับไม่ให้มันยืดและให้เข้าฟอร์มเป็นทรงคอมแพคออกไปถ้าใครสนใจก็มีแบ่งนะคะสามต้นร้อย อันนี้ก็จะเป็นแปลกๆมันเป็นของเขาเองนะคะไม่ได้เขาไม่ได้เป็นโรค นะคะเป็นจุดๆเม็ดๆเนาะ เมดูซ่า อันนี้คาโซบะโนวา นะคะ อันนี้มาแบ่งไม้ทุกต้นราคา หกสิบบาทนะคะ ถ้ารับเป็นคู่ก็คู่ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเดิน เดินหาดูไม้ก่อน ไม้ที่จะแบ่งนะ อ่านี่นะคะ Sunday Best ต้นละหกสิบถ้าเอาเป็นคู่คู่ละหนึ่งร้อยนะคะ โตมาก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีหลายไซส์ราคานะคะ อย่างนี้ก็ร้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะมาแบ่งราคาหกสิบบาทนะคะ คู่ละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่แปดสิบนะ โตมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ Sunday Best แต่แบ่งต้นนี้ให้นะคะ นะหกสิบบาท คู่ละหนึ่งร้อย ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจไหมเมล็ดหรือเปล่า นะคะ หกสิบบาทนะคะ ออกชมพูเล็บสีชมพู นะคะ สวย คู่ละหนึ่งร้อยนะคะ กระถางเดียวหกสิบบาท ค่าส่งเหมาเหมานะคะหกสิบจะเอากี่ต้นก็ได้นะคะ จะรับกี่ต้นก็ได้ นะ เดี๋ยวกำลังดูหาดูไม้ก่อนว่าจะปล่อยต้นไหนได้บ้างนะคะ ไม่ได้มาปล่อยไม้นานแล้ว พวกอโกนิมาอะไรก็มีนะคะ ขายหน้าร้าน ขายในสวนเนาะ หาต้นไหนให้ดีอีกเอ่ย มองมองหาก่อน อืม ต้นนี้ใหญ่ไป เอาต้นนี้ อืม ออกชมพูนะคะ เนี่ยต้นละห้าสิบหกสิบบาทนะ คู่ละห้า คู่ละร้อย เออ อันนี้เป็นรุ่นพี่ อันนี้แปดสิบนะ ตัวนี้หกสิบบาท ไปเดินดูเดินดู นี่ก็ อันนี้จะเป็นใบเวียน นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเวียนออกชมพูลายขีดๆนะ อันนี้ตั๊กแตนกิน นะคะ อันนี้ก็ไม้ไฮบริดไม้เพาะเพาะเมล็ดนะคะ เพาะ ไม้เพาะเมล็ดนะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท พวกนี้นะคะ มาโซนนี้ เมื่อกี้ไปไปโซนสวนหน้าบ้านนะคะ เออพอดีคิดว่าไอ้ตรงนี้มันมีไม้มันมีเยอะ ไม้ยังไปไม่สุดนะคะ อันนี้ออกเขียวเขียวเหลืองเหลือง เขียวตองอ่อน อันนี้ก็ยังไม่สุดเหมือนกัน นะคะ มีต้นเดียวนะคะ มันจะมีแบบอย่างละต้นละต้น เพราะเป็นไม้เพาะเมล็ดหน้าตามันจะไม่ซ้ำกัน แต่ว่าอาจจะคล้ายกันบ้างนะคะ นี่เป็นเม็ดเม็ดมา มีเม็ดเม็ดที่พื้นใบด้วยเม็ดสีแดง แล้วก็ปลายใบสีชมพูนะคะ เนี่ยหกสิบ นะคะหกสิบ คู่ละหนึ่งร้อยไม้ประมาณหนึ่งฟุตนะคะ หนามสั้นๆนะ มีหนามนะคะ แต่หนามสั้น เนี่ยอันต้นนี้ก็สวย แต่ใบมันเหมือนเป็นแผล แต่ว่ามันเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของเขานะคะ ไม้เพาะเมล็ดออกมา มันก็จะหน้าตามจะแปลกๆหน่อย อืม เนี่ยคู่ละคู่ละหนึ่งร้อย อันนี้น่าจะเป็นฟอร์ม อ่าไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ไม่เกินฟุต นะก็จะมีหลายแบบเนาะ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นละแปดสิบบาทนะคะ ไม้มันเป็นรุ่นๆมันเพาะออกมาไม่พร้อมกัน ตัวนี้ก็มีแววสวยมากนะยังไม่สุดนะคะใบเขายังไม่สุด เอ่อปลายใบมันจะแบบออกขาวๆเนาะนะฮะ ปลายใบออกขาวๆตัวนี้สวยฟอร์ม ฟอร์มกำลังกระชับถ้าโซนนี้จะเป็น เอ่อแปดสิบถึงร้อยห้าสิบนะคะแล้วแต่แล้วแต่พันธุ์อย่างนี้ก็แปดสิบบาท อันนี้ก็สวยแปดสิบบาท จะลายหรือเปล่าไม่แน่ใจจะเป็นมันขีดขีดลายๆหรือเปล่ายังไม่สุดนะ ไม้ยัง ผัดออกใบมาเรื่อยๆนะคะ กำลังสวยต้องเอาไปลุ้นนะคะว่ามันโตมาจะเป็นยังไง สีก็เริ่มมาแล้วนะคะสีเริ่มมาแล้วแปดสิบบาท อืมนี่ก็แปดสิบบาท ฟอร์มจะใหญ่นิดนึง ตัวนี้ขายร้อย เออหาวนอนละ <laughs> จะค่ำแล้วนะคะจะจะหกโมงแล้ว แป๊บเดียวจะหกโมงแล้ว อืม ก็ มาเปลี่ยนกระถางมาย้ายกระถางต้นไม้หน่อยแล้วก็เนี่ยนี่ก็จะไปเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะ up size เป็นสี่นิ้วจากสามนิ้วนะคะ จากสามนิ้วเล็กๆเอออันนี้ก็น่าจะเป็นไม้มินินี่ เออไม่ใหญ่ไม่เกินคืบนี่ก็ไม่เกินคืบนี่คืบหนึ่งเรา นะ น่าจะโตเต็มที่แล้ว ออกแบบสีครีมครีม น่าจะมีจุดๆด้วย นะคะไม้มินิ ห้าสิบบาท ไม้มินิก็คือไม่โตแล้วนะคะเลี้ยงก็จะโตประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อมินิเหมือนกัน นะนี่ยังไม่สุดเหมือนกันนะคะ สวยใบแหลมๆอืม เนี่ย หวานหวาน นะคะ หกสิบบาท คู่ละหนึ่งร้อย ต้องเอาไปลุ้นต่อนะคะไม้ยังเขายังโตไปได้อีกนะคะ อืมอันนี้ก็สวย ตัวนี้แปดสิบมาอยู่ตรงนี้ อ่าเป็นเม็ดเม็ดนะคะเล็บด้วยเล็บเขาก็สวย ฟอร์มกำลังได้แล้วกระชับเริ่มกระชับ พวกนี้ก็ นานแล้วนะคะเลี้ยงนานแล้วน่าจะโตเต็มที่ก็ โตกว่าไปไม่ไม่มากกว่านี้อาจจะใบหนาใบเวียนใบหลายๆชั้นขึ้นเพราะไม้นี่อายุก็ประมาณ ปีกว่าๆเองนะปีปีกว่า จากเพาะเมล็ดนะ จากเพาะเมล็ดสองเดือนแล้วเพาะเมล็ดสองเดือนนั้นก็ เพาะเมล็ดผสมผสมเกสรเขาประมาณสองเดือนแล้วก็ เอาไปเพาะอีกก็ประมาณสองเดือน ราวๆสองเดือน ก็จะย้ายลง พอมันงอกเสร็จก็ จะได้ประมาณไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้ ไซส์นี้นะคะนี่เล็กๆแล้วก็จะย้ายมาลงกระถาง ลงกระถางอีกทีนึงแล้วก็ ย้ายไม่รู้กี่ย้ายนะสามย้าย สี่ย้าย จากสามนิ้ว เนี่ยจากเป็นเล็กๆขนาดนี้ แล้วก็มาลงย้ายเป็นสามนิ้วอัดปุ๋ยตลอดเลย แล้วก็ย้ายมาจากสามนิ้วนี่ก็จะย้ายมาสี่นิ้วประมาณนี้นะคะสี่นิ้ว นี่ สี่นิ้วพอสี่นิ้วเสร็จปุ๊บก็อาจจะ ก็ดูลักษณะไม้เนี่ยสี่นิ้วนี่ก็ควรจะย้ายไปหกนิ้วได้แล้ว ไม่หกก็แปด แปดนิ้วนะคะดูฟอร์มมันจะน่าจะใหญ่ แล้วก็สวยเล็บห่างตัวนี้เล็บห่าง รายละเอียดเขาเยอะนะคะดูลักษณะไม้ เนาะสีกำลังมาเห็นเขียวๆอย่างนี้ โตไปอาจจะไม่เขียวนะคะอาจจะเป็น สีแดงสีม่วงสีชมพูสีส้มอะไรประมาณนี้เนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย สวย อย่างนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ เนี่ยมีแปดสิบห้าสิบ เออถ้าใครอยากได้สีแดงสีชมพูสีโทนส้มอะไรอย่างนี้ก็สั่งมาได้นะคะ หรือใครอยากจะเอาต้นเล็กๆไปลองเลี้ยงนะคะห้าต้นร้อย เออ สี่ต้นร้อยห้าต้นร้อยสามต้นร้อยเนาะ สามต้นร้อยนี่ก็สีก็จะเริ่มมาแล้วประมาณนี้ นี่สีมาแล้วเอาไปก็ ไปใส่กระถางหกนิ้วหกนิ้วได้เลยหรือแปดนิ้วก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าเป็นไซส์นี้ก็สามต้นร้อยสีเริ่มมาแล้วแม่ค้าก็จะคัดให้นะคะ เออจะเป็นโทนดื่มดำสีน้ำตาลสีแดงสีชมพู อย่างต้นนี้ก็สามต้นร้อยอย่างสวย สีจริงๆเขาจะออกสี สีน้ำตาลดำแดงอมดำอมแดงบอกไม่ถูก นะสีกล้องเขาจะนั่นไปหน่อยสีจริงเขาจะจะเข้มกว่านิดนึงนะแบบนี้สามต้นร้อยนะคะ สามต้นร้อย ต้นละห้าสิบหกสิบคู่ละร้อยต้นละแปดสิบประมาณนี้นะคะไม้ไฮบริด ถ้าสนใจก็ลองทักมานะคะแม่ค้าก็จะคัดให้หาให้นะคะ ประมาณนี้เยอะมาช่วยเอาออกหน่อย <laughs> อย่างนี้ก็แบ่งนะ อย่างนี้ก็ แบบนี้ก็แปดสิบบาทมันจะทรงกระปุกกระปุกเขาก็มีชื่อของเขานะป้ายอยู่ไหนเนาะ ป้ายน่าจะอยู่ที่ต้นแม่เขาหรือเปล่า พวกนี้มันเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ ภาษาอะไรไม่รู้อ่านยากยากเฮ้ยหล่นยัง เออ มันเป็นตระกูลโฮเฮนนะคะ โอ้โฮเฮน อ่านยาก เออ เป็นไม้ผสมมา แปดสิบนะคะไซส์นี้ น่ารักดี เป็นทรงกระปุกโตมาหน่อยก็ ประมาณนี้เนาะนี่ ถ้าได้แดดดีหน่อยก็สวยนะคะเขาจะเป็นทรงแบบนี้แหละ ตระกูลโฮเฮนนะคะ สวยนะใครเก็บสะสมเนี่ยสวยด้านบน เนาะอันนี้เป็น รุ่นดำดกบุกเบิก รุ่นพ่อรุ่นแม่อันนี้รุ่นหลาน ตัวนี้รุ่นหลานตัวนี้รุ่น รุ่นดั้งเดิมที่มีมานะคะเขายังให้หน่ออยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงกับว่าให้ให้เร็วเนาะ เนี่ยสวยนะคะเราเลี้ยงใส่กระถางเออโอ้โหโดนหนาม อันนี้ก็ สมควรย้ายเนาะ เนี่ยแยกออก แยกออกได้แล้วเนี่ย ปลูกถ้ารากเดินก็แปดสิบบาท ถ้าตัดหน่อเนี่ยใครสนใจก็แบ่งให้ห้าสิบบาทนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะ มีสองหน่อนะ ถ้าใครสนใจนะคะ หน่อละห้าสิบบาท อืมบางทีเราใส่กระถางแขวนก็สวยนะคะ เออถ้าสนใจพวกหน่อ พวกไม้แดดร้อยก็มีนะคะ ไม้พวกเนี้ย เนี่ย ไม้อยู่แดด ออกสีส้มสีแดง อันนี้เด็ดหน่อไว้ยังไม่ปลูกเลย มอนวา มอวาเดี๋ยวเป็นกองเลย เนี่ยจะไปปลูกแต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาปลูกเลย อืม เดี๋ยวต้องเอาไปปลูกละมาวาก็จะเป็นประมาณนี้สีออก สีออกเอ่อน้ำตาลอมชมพูนะคะ มาวาเนี่ยประมาณนี้นะคะ เขาได้แดดแค่ครึ่งวันเช้านะคะ ครึ่งวันเช้า ถึงเที่ยงประมาณเที่ยงบ่ายโมงประมาณนี้ โซนนี้นะคะ บ่ายสองป่ะไม่แน่ใจ มันจะแค่อยู่ใต้ต้นเนี้ยมะมะกรูดนะแต่ตอนเช้าได้แดดเต็มที่ มาวา มีหน่อแบ่งนะคะนี่หน่อละเจ็ดสิบแปดสิบแต่ไซส์ใหญ่นะเกินเกินฟุต ไม้เกินฟุตเนาะอย่างนี้ก็ร้อยหนึ่งสี่สิบเซนอย่าหน่อใหญ่นะคะ อย่างนี้ก็เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทสามหน่อสองร้อยมาวานะคะ เนี่ยจะไปปลูก มีเยอะมีเยอะนี่ยังไม่ได้ตัดหมดเนาะยังตัดไม่หมด ยังเหลืออีกนะคะ ใครสนใจหน่อสามหน่อร้อยก็มี ใครชอบไซส์ไหนไม้มันมันมันขนาดไม่เท่ากันอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้สามหน่อร้อยแต่ก่อนขายราคาดีอยู่เดี๋ยวนี้มันออกหน่อมันออกมาเยอะแล้วก็ขายตามสภาพนะคะ ประมาณนี้เนาะมาวาตัวนี้ก็มอนวาแต่ต้นนี้แปลกว่าทำไมหนามมัน โอ้โห เหมาะที่จะเอามาลงปลูก แนวริมรั้วดีนะคะ เนี่ย แนวริมรั้วเป็นรั้วได้เพราะมันเป็นหนามเนาะใครเข้ามานี่โดดเข้ามานี่โหโอ้หนามเขาแข็งแต่มันสั้น อันนี้สีส้ม สีส้มนะคะ ไม้เลี้ยงแดดร้อยเหมือนกันกำลังมีดอกด้วย นี่สีส้มเมื่อกี้แดดแรงไปหน่อยนะคะใบไหม้หมดเลย แต่ดอกยอดใหม่ออกมาก็โอเค เริ่มดีขึ้น สีเริ่มกลับมาแต่ตอนนั้นน่ะซีดหมดเพราะโดนแดดมากซีดนะคะ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น Little Half Little Half วานะคะ Little Half Elbow มีหน่อแล้วก็มีไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่แล้ว อันนี้ elbow elbow อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาวา ตัวนี้ใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่นี่ก็ส่งไม่ไหว ไม่มีกล่องใส่นะคะ ประมาณเมตรหนึ่งก็จะมีหน่อแบ่งนะคะ หน่อละแปดสิบบาท เนี่ยหน่อแปดสิบบาทอย่างอันนี้ก็ Little Little Half Nova นะคะ หน่อละเจ็ดสิบเนี่ย ไม่มีมันไม่มีลาย โนวานะคะ แต่โตมาก็จะประมาณนี้สีสวย ถ้าได้แดดดีสม่ำเสมอที่ไม่ ที่ไม่แดดแบบแรงมากก็จะสวย แต่นี่มันได้แดด อาจจะแค่แดดครึ่งวันไม่ได้แดดทั้งวันนะคะ ก็สวยดีนะคะ ดู ทรงเขาสวย นะ โอเคประมาณนี้นะคะ อืม ถ้าใครสนใจอยากให้ดูไม้แบบไหนก็ลองทักมานะคะ อืมอันนี้ฟาร์มิงโกไซส์ใหญ่มากออกสีส้ม ไม้โทนสีส้มไซส์ใหญ่เป็นเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ ความกว้างนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบประมาณเมตรแปดสิบเซนนะ เต็มที่ก็ประมาณเมตรหนึ่ง เนาะ ไม้ก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าคิดว่าเราจะแบ่งอะไรแบบไหนหรือถ้าใครถ้ารู้ชื่อไม้หรือชอบไม้ชนิดไหนก็ทักเข้ามาหลังไมค์ก็ได้นะคะ นะคะ ในช่องแสดงความคิดเห็นก็ทักเข้ามาได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอตัวทำไม้ต่อนะคะ ไม้เพาะเมล็ดไว้เดี๋ยวต้องไปย้ายลงกระถาง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ รัศมีกรีนการ์เด้นค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ